ค่ะวันนี้เราก็มากินข้าวเย็นกันนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็มีข้าวคลุกกะปินะคะ ซื้อมาจากร้าน สมทรงนะคะ ที่กรุงเทพค่ะ แล้วก็อันนี้ด้วย ลูกอ่าเป็นขนมจีนนะคะ แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากาย อันนี้ดูปลากายนะคะ เด็ดมากจริงๆ ขนาด แบบไปกินแล้วติดใจมากค่ะ อร่อยมากๆค่ะ รสชาตินี่คือ มาเดี๋ยวเราจะชิมอันนี้ก่อน ข้าวคลุกกะปินะคะ กะปิหอมมากๆ อร่อยเลยค่ะ หมูหวาน หอมแล้วก็ เข้ากันมาก อันนี้เรามาดูนะคะ ให้ดู ลูกชิ้นปลากายก่อนนะคะ อันนี้ห้าสิบบาทนะคะ อันนี้น่าจะประมาณ เจ็ดสิบบาท เพราะว่ามีขนมจีนด้วย ขนมจีนสิบบาท พริกแกงถึงเครื่อง แล้วก็ปลากายนี่คือนุ่มหนึบหนับมาก ดีจริงๆถึงเครื่องมากค่ะ กระชายอะไรต่างๆ สมุนไพร อ่ะ อันนี้มาถึง อันนี้เป็นบะหมี่ต้มยำสุโขทัยนะคะ ร้านสมทรงเหมือนกัน ออกขึ้นชื่อมาก อันนี้คือ ไม่ต้องปรุงเลยค่ะ ให้ชิมก่อนปรุงนะคะ เพราะว่ารสชาติเขาดีมากๆ อันนี้ น่าจะสี่สิบบาท ถ้าพิเศษถึงจะห้าสิบ เปรี้ยวหวานลงตัวอยู่แล้ว ถ้าใครผ่านไปแถวกรุงเทพนะคะ ร้านนี้แนะนำเลย สมทรงค่ะ น่าจะอยู่สามเสนซอยซอยสาม ตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันนะคะ ประมาณนี้นะคะ search ดูได้ค่ะใน Google ว่าร้านสมทรง ร้านอาหารนะคะ สมทรงสามเสนเดี๋ยวขึ้นเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็เจ้าจุ๋ยกล้วยนะคะ แต่คนละเจ้ากัน อยู่ตรงไหนจะไม่ได้แล้ว อันนี้กล่องละแค่ยี่สิบบาทนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามาก ไปกินต่อก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ